มันมีแบบ
ก่อนหน้านี้เหมือน
หายหายไปไหมหรือยังไงหรือว่าพี่คิดไปเอง
หายไปไหมหรือว่า
หายหายไป
จากซีรีส์
อ๋อ
ไม่ได้รับงาน
ผลงานการแสดงอาจจะไม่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 ได้มีเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นหลักอะค่ะก็จะมีเป็นพวกแบบ รายการทีวีอะไรซะส่วนใหญ่ค่ะ
ทำไมถึงทิ้งช่วงกับงานอ่าผลงานการแสดงไปอ่ะ
ก็ไม่ไม่เรียกว่าไม่ได้ทิ้งช่วงค่ะตอนนี้ก็มี มีรับเชิญบ้างค่ะก็จะมีแบบของของแกรมมี่ก็จะมี มีมีมีบ้าง
มีรับเชิญ
จำชื่อนั่นแหละค่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมามีเรื่อยๆอาจจะเป็นรับเชิญซีซั่น
มีเรื่อยๆแต่เป็นเป็นรับเชิญซะส่วนใหญ่ค่ะ
แต่อันนี้คือกลับมาแบบเต็มเต็ม
เป็นเรื่องโต
อันนี้เรียกว่าเป็นเป็น เมนตัวดำเนินเรื่องเลยค่ะที่เป็นที่เป็นหลักเลยค่ะ
แล้วกี่หลักเดือนหลักปีเลยนะคะเป็นเด็กที่เป็นเรื่องนะ
จำจำไม่ได้เลยค่ะก็มีก็นานอยู่ค่ะน่าจะเป็นปี
แต่ก็นานอยู่นานอยู่ ต้องเคาะต้องเคาะสนิมอะไรใหม่ไหมเราหรือว่าต่อเด็กได้เลย
ก็มีเขาสนิทบ้างทำการบ้านบ้างมีการคือขอบคุณนักแสดงเพื่อนร่วมทีมนะคะในรัก OVERDOSE นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่หรือนาน่าเลยเรา ก่อนถ่ายทำอะเรารู้ว่าเวลาคิวที่ถ่ายมันมันน้อยเนาะมันหกตอนเนาะเราก็จะมีการทำยังไงก็ได้ให้เราสนิทกันมากที่สุดแล้วก็จะมีการคุยกันหลังบ้านทำการบ้านตัวละครซึ่งทุกคนตั้งใจมากน้องนาน่ากับฟรีนเงี้ยค่ะเขาไปเขียน background ตัวละครเลยนะว่าแบบ เป็นหน้าหน้ากระดาษอะแล้วก็เราก็ต้องมานั่ง sharing ของของเราของกับมานั่งแบบมานั่งคุยกันทำการบ้านกันว่าแต่ละคน background เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรียกเรียกว่าทำงานเป็นทีมเวิร์ค
ช่วงที่ผ่านมาค่ะที่บอกว่ารับมาแจมๆบ้างเป็นเพราะเหตุผลอะไรคะถึงแบบสะดวก
หนูไม่ได้สะดวกค่ะก็แล้วแต่คนจ้างงาน
แปลว่างาน
รับหมดรับหมด
ถือว่างานต่อมา แบบ
ก็ก็
ลดลงไหมคะ
ก็ช่วงนี้ค่ะศิลปินดาราก็ ซบเซาบ้าง
แสดงว่าวิกฤตละครที่ผ่านมามันก็
กระทบ
กระทบเราเอง
เราก็กระทบด้วยใช่ไหมคะ
มันมันทำให้การทำงานของเราไม่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าบางบางทีอ่ะเราเราเราเป็นคนพูดไม่เก่งเนาะเราก็จะมีการเหมือนเหมือนแบบเราไม่ได้เจอพี่พี่พี่สื่อบ่อยๆเราก็จะแบบเหมือน
ไม่ได้บอกกล่าว
ไม่ได้บอกพูดก็หมายถึงว่าแบบ skill การฝึกการพูดเขาเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าหมายถึงว่าแบบเราก็ไม่ได้เจอพบปะอะไรเงี้ย
คิดถึงงาน
คิดถึงคิดถึงค่ะก็ก็อยากอยากอยากจริงๆอ่ะคือเราเกิดมาจากภาพยนตร์เนอะเราก็อยากแอบแอบอยากใจจริงอ่ะแอบอยากกลับไปเล่นภาพยนตร์อะไรเงี้ย
แล้วมันมีติดต่อมาบ้างไหม
ก็ก็ก็มีบ้างแต่ยังยังไม่ได้ happen เกิดขึ้นค่ะ
ตอนที่งานเราแบบมันซาทุกคนโดนผลกระทบอะไรต่างๆตอนนั้นเรามีความคิดจะแบบทำอะไรไหมแบบว่าเพื่อให้มันเออ
รองรับเออ
อยากอยากทำ
รองรับ
business เป็นของตัวเองแต่ตอนนี้ก็คือยังยังยังไม่อยากลงทุนในภายในช่วงปีนี้เพราะเราก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีค่ะ ก่อนหน้านี้ทำโรงเรียนดนตรีไปแล้วมันก็ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พักก่อน
มันก็มีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีความเสี่ยงได้ค่ะคือคือทำหลายอย่างไม่ได้ทำทำโรงเรียนดนตรีทำร้านอาหารที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็เจอโควิดเจออะไรต่างๆหลังจากโควิดเราก็เลยพักพักเลยค่ะก็มีงานแสดงก็ก็รับค่ะ
พอบางคนงานหายเงินก็หายบางคนก็เครียดอะไรเงี้ยพอเรามีภาวะแบบนี้บ้างไหม
แล้วก็มีแอบเครียดมากหมายถึงว่าคือหมายถึงว่ามันไม่ได้โฟล์เหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะคือก็พยายาม ก็ตั้งตัวเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หาเวลงทุนอยู่ค่ะว่าอยากทำอะไรดีแต่ตอนนี้ก็ ยังไม่มีแนวทางเลยค่ะ
อย่างเรียกว่าเข็ดกับการทำธุรกิจ
แอบเข็ดนิดนึงเพราะว่าเราเราโตมาเราก็ทำ หลายอย่างเหมือนกันอะทำ ทำ product ตัวเองทำร้านอาหารทำโรงเรียนดนตรีทำหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันมันก็แอบยากในในช่วงไม่ไม่ไม่ได้ยากสำหรับแค่เรานะคะมันยากสำหรับทุกคนในเวลาเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันยากจริงๆ
เราต้องมาถึงขนาดนี้บางคนอาจจะปรับเปลี่ยนเรื่องการช้อปปิ้งเรื่องการใช้จ่าย
ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนคือเราก็ ไม่ได้ ไม่ได้ฟุ่มเฟือยเหมือนแต่ก่อนเราไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาจริงบางคนเห็นว่าเป็นดาราอย่างเงี้ยคือเอาจริงข้าวข้างทางเรากินได้ปกติธรรมดามากเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีความหวังว่าที่อยากจะฟื้นกลับมาไหมธุรกิจละคร
มีความหวังว่าเศรษฐกิจไทยดีกว่าขออยากจะให้มันมันดีเหมือนสมัยก่อนๆแล้วกันเนาะ ค่ะ
ครับถึงเรื่องความรักหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้ติ๊นา
โอ้เอาประเด็น
อย่าถอยดิอย่าถอยอย่าถอยแล้วทำไมถึงถอย
ไม่ประเด็นนะคะ
เออทำไมกล้าถอย
โสดโสดโสดค่ะโสดนานแล้ว
ทำไมปล่อยตัวเองโสดได้คะหน้าตาดีขนาดนี้
เอาเราก็ต้องใช้เวลา enjoy กับชีวิตสนุกสนานหมายถึงว่าคือเราเราไม่ได้รีบเรื่องเหมือนแต่ก่อนแบบตอนเด็กก็แบบเหงาแล้วก็หาคว้าคว้ามาก็แบบ
คว้าเลยเหรอ
หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าแบบตอนเด็กมันเหงาเราก็แบบอาจจะไม่ได้เรื่องมากเหมือนตอนแก่แบบเลือกเลือกเยอะเลือกเยอะ
แล้วมันมีเข้ามา
มีเข้ามาบ้างค่ะก็มีคุยคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่ได้มีสเปคเนาะว่าแบบจะต้องหน้าตาแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยค่ะคือ ตอนนี้เอาคุยกันความสบายใจเป็นหลักแล้วก็เข้าใจกันจริงใจต่อกันดีกว่า
มานาน
โอ้หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีเลยเหรอ
หลายปี
หลักสอง
เกิน
สองปีเหรอ
เออ
ไม่ถึง
ช่วงนั้นไม่มีแบบว่ากุ๊กกิ๊กแก๊ป
เกิน
สิบเลยเหรอไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงสิบก็หลายปีอยู่สองสามปีอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณหก
ค่ะ
แล้วมันไงหัวใจมันไม่แห้งเหี่ยวหรอสองปีสามปี
เอาจริงนะเราอ่ะไม่เคย enjoy กับชีวิต enjoy life ขนาดนี้มาก่อนเพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ยพอฉันโสดอะฉันจะได้ไปที่แบบ ไป hang out กับเพื่อนไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำไม่ต้องมานั่งสมมติเรามีแฟนแล้วเราก็ต้องมานั่งกังวลว่าแบบเขาจะรอเราไหมเขาจะอะไรเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็ได้ได้ออกมาใช้ชีวิตเต็มที่
ว่าตอนนี้คล่องตัวเสร็จติดกับการโสด
สุดๆเสพติดกับแก๊งเพื่อนเสพติดกับ กิจกรรมรอบข้างค่ะ
ที่ถ้าเกิดจะมีแฟนเราน่าจะ มองไว้ถ้าเกิดว่ามีแฟนเนี่ยในอนาคตเนี่ย พอโตขึ้นอะมองแบบไว้ไหมว่าแบบผู้ชายเราต้องแบบเป็นประมาณไหน
ไม่ อย่างที่บอกไม่มีสเปคค่ะหมายถึงว่าเราอะ แค่คุยกันแล้วคลิกกันแล้วก็เข้าใจกันให้เกียรติกันดีกว่าคบกันอะให้เกียรติกันและกันอันนี้เรื่องสำคัญคือถ้าเจอแล้วแล้วมันคลิกอะสมมติอะเราอาจจะคุยกับเขาแค่เดือนนึงอาจจะเป็นแฟนเลยก็ได้แต่ตอนนี้มันยังไม่เจอไงคะ
ในระหว่างทางเราได้ใช้บริหารเสน่ห์เราไปบ่อยไหมคะ
ไม่อาจจะไม่ขนาดนั้นอะคือไม่ไม่ไม่ได้อยากบริหารเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แค่ใช้ชีวิตของเราให้เต็มที่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนมาแบบเขาเขาแอลแอลเราบ้างไหม
มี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 บ้างมีบ้าง
แต่ก็ไม่หวั่นไหวหรอ
ก็
แต่ที่บอกว่า
มีบ้าง
แต่ที่บอกว่าสเปคเยอะหรือเปล่าก็เลยไม่หวั่นไหว
เอา
มีมีบ้างค่ะบางคนคุยรู้สึกดีอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเรายังไม่ไม่ได้อยาก
อ่า
landing กับใครอะค่ะแบบ มันก็อยู่ในช่วงที่แบบยังสนุกกับชีวิตอยู่อะค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดคบกันก็คือขอคุยคุยไปก่อนใช่ไหมเราไม่ให้สถานะแฟน
คุยคุยได้คุย คุยคุยกันไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเรา ก็ก็แอบแอบเข็ดกับที่ผ่านผ่านมา
เห็นความรักที่ผ่านมา
ใช
ทำไมเจ็บอะคะ
่
เจ็บเหรอคะ
มัน
ไม่ใช่
มันที่ผ่าน
เจ็บหรือมันยังไงอะพี่นา
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราอะสมัยก่อนเราไม่ได้ คิดซับซ้อนในการใช้ชีวิต เหมือนไม่ได้ตกตะกอนในในความคิดเราอะไรเงี้ยค่ะเวลา เราเป็นคน friendly อะแล้วเวลาเราคุยกับใครแล้วเรารู้สึกดีเราก็จะเปิดใจให้เขาเลยอะไรเงี้ยเราโดยที่เราไม่ได้คิดถึง ผลที่ตามมาว่าเราจะรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกยังไงหรือเอฟเฟกต์ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะแต่พอตอนนี้เราก็ คิดมากขึ้น
ถ้าอย่างนั้นค่ะความรักครั้งใหม่เราจะทำให้มันดียังไงบ้าง
อยากให้มัน อย่างที่บอกอ่ะคนสองคนมันคบกันอ่ะคือเอาจริงๆนะแต่ละคนอ่ะมีมุมสวยงามในของตัวเองไม่ว่าเขาจะหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงนะคะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราคุยกันสองคนแล้วมันเข้าใจคลิกกันหรือเปล่าแล้วมัน การคบกันมันคือการให้เกียรติกันคุณให้เกียรติกันมากพอหรือเปล่าแค่นั้นเลยแล้วก็มันมันจะเดินต่อกันไปยังไงแบบ แค่ความเข้าใจและให้เกียรติกันแค่นั้นเลยค่ะถ้าเจอคนคนนั้นก็น่าจะ มันเราก็อยากหาบ้านของหัวใจเหมือนกัน
แสดงว่าเราก็เชื่อในเรื่องของรักแท้
เชื่อค่ะ
เนื้อคู่เราอะไร
เออ feel เหมือน feel เหมือนที่ตอบไปอะแบบเราแค่รู้สึกว่าชีวิตมัน โลกเราหมุนด้วยความรัก
ถ้าอย่างนั้นเราจะได้เห็น พี่นาที่จบสมรสเท่าเทียม ตอนปีไหน
อาจจะห้าสิบเลยเพราะว่าตอนนี้
โอ้ยไม่ผ่านไป
ไม่คือตอนนี้ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าแบบ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังไงคะเพราะเราเราเราไม่รู้ว่าเราอ่ะจะไปลงหลักปักฐานยังไงเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังหา
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ดีเรื่องงานเนาะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ